pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย ขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter nineteen.
เด็กสาวนามว่าแวนดา
คำเตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรง การใช้อาวุธ การต่อสู้ การทารุณทรมาน เนื้อหามีความโหดร้าย แบ่งเห็นอวัยวะ มีตัวละครน้องที่เสียชีวิต มีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศ การค้ามนุษย์ มีการแบ่งชนชั้นอัลฟา เบต้า และโอเมก้าหรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เฟลิกซ์พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ได้ราวสองสัปดาห์ วันนี้เขาได้ทราบข่าวเรื่องเรือขนส่งสินค้าลำนั้นที่อับปางกลางทะเลในหนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดที่ลิเชอร์นำมาวางไว้บนโต๊ะ รายละเอียดด้านในว่าไว้ดังนี้ เรือโนวาได้หายไปจากเส้นทางเดินเรืออย่างลึกลับ ปลายทางของเรือลำดังกล่าวคือเกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือ แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่ถึงที่หมายทั้งที่เลยกำหนดการมาแล้วหลายวัน ซึ่งหน่วยงานความปลอดภัยทางทะเลและชายฝั่งที่เกี่ยวข้องได้คาดเดาเอาไว้ว่าเรือลำนี้อาจถูกพายุพัดจนออกนอกเส้นทางไปแล้ว กระนั้นจึงได้มีการเร่งออกตามหา แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ และยังคงไร้วี่แววสัญญาณขอความช่วยเหลือจากเรือโนวา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่ตัดสินว่าเรือโนวาอาจโดนลมพายุถล่มจนเกิดความเสียหายและจมลงก้นทะเลไปแล้ว พวกเขาจะยังคงทำการค้นหากันต่อไปอย่างมีความหวังจนกว่าจะมีความคืบหน้า หรือหากยังไม่พบเบาะแสใดๆเพิ่มเติมมา ไม่นานเกินปี เรือลำนี้จะถูกตัดสินว่าหายสาบสูญและพวกเขาจะยกเลิกการออกตามหา
นี่คงมีแต่ฉันคนเดียวสินะที่รู้เรื่องทุกอย่างน่ะ
ชายหนุ่มผู้รอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว พูดพึมพำหลังจากได้อ่านหนังสือพิมพ์ของเช้านี้ เฟลิกซ์คิดว่าเนื้อหาข่าวในช่างตลกสิ้นดี เพราะต่อให้พวกเขาจะตามหาทั้งปีทั้งชาติก็คงไม่มีทางเจอเรือลำนั้น หรือบางทีอาจต้องสูบน้ำทะเลออกทั้งมหาสมุทรถึงจะเจอก็ได้ เพราะมันระเบิดจนไม่เหลือชิ้นดี และคงจมในส่วนที่ลึกที่สุดอย่างก้นสมุทรไปแล้ว
ถ้าพวกเขารู้ ว่าฉันคือหนึ่งในคนบนเรือที่ยังมีลมหายใจอยู่ เผลอๆคงได้แห่มาทำข่าวกันให้ควัก และฉันก็จะถูกสอบสวน หน้าของฉันก็จะได้ขึ้นหนังสือพิมพ์ กลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน และไอ้ตี๋หัวทองก็จะส่งคนมาจัดการฉัน ถ้ารู้ว่าไอ้ลูกหมายังไม่ตาย เฮ้อ ทางออกเดียวที่จะหลุดพ้นได้ก็คือ
ทิ้งตัวลงบนเตียงนอน
อย่าให้พวกมันรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ก็พอสินะ
คนโง่อย่างเฟลิกซ์เรียงลำดับเหตุการณ์อย่างกับวางพล็อตจะเขียนนิยาย ดูเหมือนฉลาด แต่ก็สายเกินกว่าจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว เพราะนี่คือชีวิตจริง ไม่ได้อิงฉากในละคร ชายหนุ่มหน้าตาอมเลือดฝาดจางๆ ผงกหัวไปมองยังเสียงที่ประตูเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อย ที่ก็พักอยู่ที่นี่เหมือนกัน
พี่คะ หนูขอเข้าไปได้ไหม
สาวน้อยดวงตาสีฟ้าสดใสเมียงมองมายังชายหนุ่มที่นอนอยู่บนเตียง น้ำเสียงเล็กกระจิ๋วหลิวเอ่ยขออนุญาต
เข้ามาสิ
เฟลิกซ์ตอบอนุญาต เธอก็เดินเอามือไพล่หลังเข้ามา
ซ่อนอะไรไว้ข้างหลังเหรอ เอ๋ พี่รู้ได้ยังไง
เด็กน้อยตาโตด้วยความคาดไม่ถึง เพราะเฟลิกซ์ดันเดาถูก
แสดงพิรุธขนาดนั้นทำไมฉันจะไม่รู้
ทว่าในมือของเธอไม่ใช่อาวุธหรือของอันตรายแต่อย่างใด แต่มันคือขนมที่หมอลิเชอร์ซื้อมาให้เธอ เธอที่ไม่มีเพื่อนและอยากผูกมิตรกับเฟลิกซ์เลยมักจะเอาของมาแบ่งปันให้กับผู้ชายคนนี้อยู่ทุกวัน
เอานี่ หนูแบ่งให้พี่
ช็อกโกแลตแท่งขนาดสองนิ้วอยู่ในมือของเธอสามอัน แต่เธอเลือกแบ่งให้เฟลิกซ์ไปตั้งสองอันแน่
ตาแก่นั่นซื้อแต่ขนมที่อาจทำให้ฟันสวยๆของเธอผุทั้งหมดเลยนะ
เฟลิกซ์ส่งยิ้มกลับไปด้วยความอิ่มใจ ก่อนเขาจะรับมันไว้ก็แค่ชิ้นเดียวที่เหลือก็ส่งให้กับเด็กน้อยไว้อมให้ฟันผุเล่นๆ
ขอบใจ กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นฟันขาวๆจะกลายเป็นสีดำแล้วจะไม่สวยเอาได้ ค่ะพี่
แวนด้า เธอเป็นเด็กผู้หญิงชาวต่างชาติที่ริเชอร์ช่วยเหลือมาจากเรือเถื่อนที่พยายามลักลอบออกนอกเมือง เรือผิดกฎหมายลำนั้นจับเด็กอายุไม่เกินสิบขวบเพื่อส่งขายอย่างที่เราเรียกกันว่าการค้ามนุษย์ เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อราวแปดเดือนก่อนที่เกาะแห่งนี้ และก็แน่นอนว่าเรือผีลำนั้นถูกจับข้อหาค้ามนุษย์และอื่นๆอีกหลายกระทง ส่วนเด็กที่ถูกจับตัวไป ทุกคนได้กลับสู่อ้อมอกของครอบครัวอีกครั้ง ยกเว้นเด็กเป็นบางคนที่ถูกจับมาจากต่างถิ่น อย่างเช่นแวนดา ครอบครัวของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ เธอว่าไว้เช่นนั้น และตอนนั้นเธอก็อยู่ในอาการหวาดกลัว ริชเชอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์จึงได้ขอรับเธอมาดูแล
เจ้าหนู ว่าแต่เห็นตาแก่นั่นบ้างหรือเปล่า คุณหมอให้ข้าวซูรีอยู่ชั้นล่างค่ะ
ซูรีคือแมวสามสีเพศผู้ที่ริเชอร์เลี้ยงไว้แต่ก่อนจะมีเจ้าของมันก็เคยเป็นแมวจรมาก่อนเหมือนกัน
งั้นเหรอ นี่แวนด้า ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว เธอจะแบ่งขนมพวกนี้ให้ใครงั้นเหรอ เอ๊ะ พี่จะไม่อยู่แล้วเหรอคะ
สาวน้อยที่อยู่กับริชเชอร์มานานชอบตีสนิททุกคนที่เข้ามาที่นี่เพราะอยากมีเพื่อนแต่กับเฟลิกซ์ที่รู้จักกันอย่างไม่พอเดือนก็พูดดังกับว่าจะจากเธอไปอีกคน
อืม เพราะฉันต้องกลับบ้าน
คนไม่มีบ้านและเร่ร่อนไปเรื่อยอย่างเฟลิกซ์พูดออกมาได้อย่างเต็มปากว่าสถานที่ล่าสุดที่เขาอาศัยอยู่กับเคลย์คือบ้านของเขาและเขาต้องกลับไป
แล้วพี่จะกลับมาที่นี่อีกไหมคะ
ในตาของเธอแลดูมีความหวัง
อาจจะ
เฟลิกซ์ตอบกลับไปอย่างไม่รับปากก่อนจะลุกขึ้นจากเตียงเดินเข้าไปโอบกอดตัวเล็กอย่างเอ็นดู
เก็บขนมไว้ให้ฉันด้วยนะ เอ๋
ประโยคที่ฟังดูไม่มีความแน่นอนนี้ไม่รู้ว่าเฟลิกซ์อยากแกล้งเธอเล่นหรือเป็นการบอกทางอ้อมว่าเขาจะกลับมาอีกแน่
ลาก่อนเด็กน้อย
เขากล่าวลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินไปหยิบเสื้อโค้ทของลิเชอร์ที่ห้อยอยู่เสาแขวนหมวกมาสวมทับชุดบางๆของตัวเองไม่เพียงแค่นั้นยังเอาหมวกทรงนิวบอยใบโปรดของริเชอร์มาสวมศีรษะซ้ำยังหยิบกระเป๋าสะพายข้างใบใหญ่แล้วกวาดอาหารในตู้เสบียงใส่ไปจนเกือบหมดตู้เขาต้องพรางตัวและอาหารกับน้ำก็จำเป็นในการเดินทางแล้วที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างก็คือเงิน เขาเดินลงบันไดมายังชั้นล่างสุดสายตาอย่างกับโจรขโมยมองหาตาแก่ลิเชอร์ เจ้าซูรีแมวสามสี่ตัวอ้วนจ้ำม่ำเดินเข้ามาคลอเคลียรอบขาของเขาส่งเสียงร้องออดอ้อนทำอย่างกับสนิทกัน
อย่ามาใกล้ ฉันไม่ชอบขนแมว
ถ้าเป็นคนอื่นคงจะหยุดลูบหัวและอุ้มมันขึ้นมาหอมสักฟอดแต่เฟลิกซ์ที่ไม่ชอบสัตว์มีขนปุกปุยเลยเลือกเดินฉากลงมาโดยไม่สนใจมองมัน
เฮ้ นั่นนายจะไปไหนไม่ทราบ
ริชเชอร์ที่ยืนถือฝักบัวรดน้ำต้นไม้อยู่ข้างกำแพงด้านหน้าทางเข้าบ้านเอ่ยขึ้นชายตามองเจ้าคนป่วยที่ทำทรงหายดีเป็นปลิดทิ้งก็กระตุกคิ้วเบาๆ
ผมกำลังหาคุณอยู่พอดีเลย
ชายหนุ่มสาวเท้าเข้าไปหา
มีเรื่องอะไร คุณพอจะมีเงินให้ผมยืมบ้างไหม
เขาต้องเดินทางไกลและทรัพยากรที่ขาดไปไม่ได้ก็คือธนบัตร
จะเอาไปทำอะไร
ไอ้นี่เอาเสื้อเอาหมวกไปใส่อย่างไม่ขออนุญาตอย่างมีหน้าแบมือขอยืมเงินกันอีก
ผมมีที่ต้องไป แต่ผมไม่มีอะไรติดตัวเลยสักอย่าง แม้แต่เสื้อผ้า แต่สัญญาว่าจะหามาคืนให้แน่นอน
ริเชอร์มองก็ผ่อนลมหายใจเบาๆก่อนคนใจดีอย่างเขาจะควักเงินในกระเป๋าเสื้อที่มีอยู่ไม่มากให้ไปจนหมด
ทุกคนก็เป็นแบบนี้กันซะหมด พอหายดีแล้วก็จากฉันไป
ยัดใส่มือเฟลิกซ์ตบเบาๆราวกับเป็นการบอกลาลูกหลาน
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะไปทำอะไรที่ไหน แต่ก็ขอให้โชคดี เดินทางปลอดภัยนะ
แต่แก่ริเชอร์ไม่คิดจะห้ามอยู่แล้วและเขาก็ไม่คิดจะถามด้วยว่าชายหนุ่มอย่างเฟลิกซ์ที่มักนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างทุกวันมันจะเดินทางไปไหน
ขอบคุณ แล้วก็เสื้อผ้าของคุณผมขอยืมนะ เดี๋ยวเอามาคืนให้ ถ้ามีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้ง อืม
ใส่ไปแล้วสักขนาดนั้นริเชอร์คงจะขอคืนอยู่หรอก
ดูแลตัวเองด้วย ถ้าจะกลับมาก็ให้สภาพมันดูดีกว่าวันแรกที่เราเจอกันหน่อยนะ อย่าให้ฉันต้องรักษานายในสภาพใกล้ตายเป็นครั้งที่สอง
เขาก็พูดแซวไปเรื่อยเป็นการเตือนด้วยความหวังดีฉบับหมอที่เคยทำงานในค่ายทหารอยู่ช่วงหนึ่งว่าอย่าให้เขาต้องเปลืองผ้าก๊อซเป็นครั้งที่สอง
ครับ ขอบคุณ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีด้วยเช่นกัน
เฟลิกซ์อำลาผู้มีพระคุณเป็นครั้งสุดท้ายและเดินมือล้วงกระเป๋าออกมา
นี่เฟก
เฟลิกซ์ชื่อสองพยางค์แต่ลิเชอร์เลือกที่จะเรียกเขาแบบรวบคำ
ว่าไงครับ
เฟกที่กำลังจะเดินพ้นประตูออกไปเหลียวหน้ากลับมามอง
ท่าเรือไปทางนู้น
ริเชอร์พูดแล้วก็ชี้ไปทางด้านขวาซึ่งมันตรงกันข้ามกับทางที่เฟลิกซ์กำลังจะเลี้ยว
อ๋อ ครับ ขอบคุณ
เขาแอบทึ่งในใจเล็กน้อยก่อนจะเดินเลี้ยวไปตามทางที่ริเชอร์บอกได้แต่คิดในใจว่าตาแก่นั่นรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปท่าเรือ
เฮ้อ หมอนั่น อย่างกับพวกหลบหนีเข้าเมือง นี่ฉันเผลอช่วยคนอันตรายไว้หรือเปล่าเนี่ย
พูดแล้วก็ถอนหายใจยืนถือบัวรดน้ำต้นกุหลาบที่กำลังจะบานรับแสงแดดยามเช้าต่อ บ้านของริเชอร์เป็นตึกสามชั้น และแต่ละชั้นก็เป็นที่ไว้สำหรับรักษาคนเจ็บคนป่วย ผู้ชายคนนี้ทำดีไม่คิดหวังผลตอบแทนมาตลอด เช่นนั้นแล้วต่อให้เฟลิกซ์จะเป็นคนอันตรายหรือฆาตกรที่หลุดมาจากคุกไหนก็ช่าง หากต้องพบเจอด้วยสภาพที่บาดเจ็บ ผู้ชายคนนี้ก็พร้อมจะทำการรักษาให้อยู่ดี
คุณหมอคะ
เสียงของแวนด้าเดินเข้ามาหา ตัวเล็กหันมองซ้าย มองขวา
หาอะไรงั้นหรือเจ้าหนู พี่เขาไปแล้วเหรอคะ
เธอถามถึงเฟลิกซ์
ไปแล้ว มีอะไรกับเจ้านั่นมันหรือไง พี่เขาลืมอันนี้ทิ้งไว้นะคะ
ในมือของเธอถือช็อกโกแลตไว้ เป็นของที่เธอตั้งใจแบ่งให้เฟลิกซ์ แต่เจ้าตัวดันวางลืมไว้ซะอย่างนั้น
อ๋อ
เด็กหนอเด็กสมกับเป็นวัยไร้เดียงสา
หนูก็เก็บไว้ให้พี่เขาสิ เจ้านั่นน่ะ สักวันเดี๋ยวก็คงได้แบกสังขารกลับมาที่นี่อีกแน่นอน
ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้ริเชอร์รู้สึกแบบนั้น คิดว่าสักวันผู้ชายลึกลับที่ไม่เคยเล่าเรื่องของตัวเองให้คนรักษาฟัง ผู้ชายท้องอ่อนที่อีกไม่นานกำลังจะกลายเป็นแม่คน ผู้ชายคนนั้นจะต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอน
หนูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ คิดว่าสักวัน พี่เขาคงจะกลับมาที่นี่อีก
ตัวเล็กเหม่อมองขนมหวานที่วางอยู่บนมือคู่น้อย เธอยืนนิ่งราวกับกำลังใช้ความคิดก่อนที่ดวงเนตรสีน้ำทะเลลึกจะกระพริบแสงสีฟ้าออกมาในระยะสั้นๆ หรี่แสงต่ำและดับลง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง พี เอช เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอย E-Book อ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย